สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งแท็กเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาแต่ชุดอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะคะ ตัวนี้นะคะสวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ รถปี ห้าเก้า นะคะ ชั่วโมงทำงาน สามร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ สอบถามเรากันเข้ามาได้นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือทางหน้าเพจ Facebook เราได้นะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ จำหน่ายแท็กเตอร์มือสองนะคะ กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ